สวัสดีครับ เซลมันพาชม สวัสดีครับ พบกับเซลมันอีกแล้ว วันนี้ก็ชมรถอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นตัว 4 ประตูยกสูง Highlander 1.9 LDA สีบรอนซ์เงิน ที่กำลังจะส่งมอบลูกค้าครับ เซลมันถือโอกาสพาลูกค้าทางบ้านชมก่อนที่ลูกค้าจะรับรถใหม่เลยครับ ไปรับชมรับฟังภายใต้คลิปกันเลย ไปรับชมครับผม สวัสดีครับ เซลมันพาชม สวัสดีครับ วันนี้ครับเซลมันก็พามาชมรถเป็นตัว 4 ประตู Highlander 1.9 LDA ครับ เครื่องยนต์ 1,950 แรงม้าครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถของลูกค้าคุณกาญจนานะครับ ลูกค้าของเราครับ ก็มีฤกษ์ดีอยู่ที่บ่าย3โมง37นาทีนะครับ ระหว่างถึงเวลาฤกษ์ดีของลูกค้าเซลมันก็พาลูกค้าทางบ้านนะครับ มาชมก่อนเลย ว่าคันนี้หล่อๆแบบนี้ครับ ลูกค้าทางบ้านเราเผื่อกำลังมอง 4 ประตูเจ้ายกสูง LDA อยู่นะครับ สำหรับด้านหน้าครับตัว LDA สำหรับตัวยกสูงแล้วครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมีให้ครบครับ กระจังหน้า two-tone 2 สีครับ มีให้ครับ ตัวหนังสืออีซูซุโครเมียมหล่อๆกันเลยทีเดียวครับ สำหรับคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้ใส่ป้ายแดงแล้วเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบ ดูมุมมองด้านข้างกันบ้างครับ คันนี้เราใส่แม็กนะครับ เป็นแม็ก TE ก้านตรงนะครับ หยดแดง Accessory ครับน็อตล้อเป็นสีเงินครับ ก็คือน็อตเดิมๆนั่นเองครับ ดุมล้อคาลิปเปอร์ครับ เป็นสีแดงเน้นมาหล่อๆครับ ยางก็เบอร์ขนาด 25060 ครับ ส่วนมากแล้วตัวยกสูงของเราก็จะเปลี่ยนแค่ล้อแม็กก็สามารถหล่อได้ครับ สำหรับตัวยกสูงบันไดมีให้นะครับ คันนี้มือเปิดประตูของเราทั้ง 4 ด้านครับ เป็นโครเมียม ฟิล์มเซลมันก็ติดให้เรียบร้อยแล้วครับ บานหน้า 40 รอบคัน 60 ครับ เป็นเซรามิกอย่างดีเลย กระจกมองข้างก็เป็น two-tone ครับ 2 สี สีบรอนซ์เงินด้านบนครับ ด้านล่างก็ เป็นสีดำด้านครับ ตัดด้วยไฟเลี้ยวแบบ LED ครับ กันสาดเพิ่มให้ครับ ตัวนี้ครับราคาเงินสดนะเซลแมนขอแจ้งนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 830,000 บาทนะครับ นี่คือราคาเงินสดนะครับ ยังไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งหรือลูกค้าอยากจะดาวเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถแจ้งกับเซลแมนได้ เดี๋ยวเซลแมนทำรายละเอียดส่งให้ทางไลน์ทางแชทนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ตัวเริ่มต้นของ 4 ประตูยกสูง ไฟก็เป็น LED แล้วนะครับ ช่วงนี้ไฟสวยครับ หายบ่อยครับ ลูกค้าของเราแจ้งมาออกรถแป๊บเดียวโดนขโมยไฟไปแล้ว ก็หาวิธีป้องกันกันนิดนึงครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ built-in ด้วยกล้องมองหลังขณะถอยจอด นี่ก็คือด้านท้ายรถของเราครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ก็มีให้ครับ กระบะ liner ใส่ให้ครับผม ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจก็อย่าลืมทักเซลมันมาได้นะครับ ทุกช่องทางครับทางไลน์ทางเพจนะครับ เบอร์โทรโทรมาหาได้เลย เซลมันยินดีบริการและให้คำแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวรถกันหน่อยครับ เข้ามาชมภายในกันเลยครับสำหรับตัว LDA ครับยกสูงภายในตัวรถพวงมาลัยครับ พวงมาลัยของเราจะยังไม่หุ้มหนังนะครับ ฟังก์ชันมีทางฝั่งซ้ายเพื่อควบคุมหน้าจอขนาด 7 นิ้ว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ปุ่มแอร์ครับ ปรับทิศทางปรับลม ปรับความเย็นมีให้ครบครับ 3 ปุ่ม เกียร์เราก็จะสั้นๆนะครับ กระทัดรัด ใช้งานเหมาะกับมือเลยครับ ใช้ง่ายครับ ภายในจะเป็นสีดำเนาะ ส่วนเบาะครับ เบาะตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่นั่นเอง ดีไซน์ทรงสปอร์ตอยู่แล้วสำหรับเบาะหนังนะครับ ลูกค้าบอกว่าเบาะหนังเป็นรุ่นไหนครับเซลแมนขอแจ้งนะครับ รุ่นหนังของเราจะเริ่มที่ตัว Z ครับ กล้องหน้ารถครับเซลแมนใส่ให้ครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าหลังนะ นี่ก็ภายในตัวรถกว้างๆครับของตัว LDA ขับง่ายสบายครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันและก็ทนทานมากๆเลยสำหรับ Isuzu เรานี่เป็นภายในของตัวรถครับ ไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนิดนึงสำหรับห้องโดยสารด้านหลังครับ กว้างๆกันเลยทีเดียว มีมือจับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ มือจับของเราก็จะมีทั้งสองฝั่งครับ ส่วนอะไหล่แม่แรงก็จะอยู่หลังเบาะเนาะ เป็นสลักครับ สลักตัวนี้ สามารถดึงแล้วก็เอาอะไหล่แม่แรงออกมาใช้งานตอนที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ เช่นยางรั่วยางแตกนะครับ นี่เป็นห้องโดยสารกว้างๆ ของ Isuzu 4 ประตูยกสูง 1.9 Highlander LDA ครับ สำหรับ EP นี้ครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้กับเซลมันด้วยนะครับ หรือสนใจก็สอบถามมาหาเซลมันได้ทุกช่องทาง EP นี้เซลมันขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ